ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมทุกคน เสียสละเวลาเพื่อการ มุ่งมั่นต่อ การประพฤติปฏิบัติธรรม ญาติโยมก็เห็นพระสงฆ์ พยายามทำหน้าที่ของสงฆ์ให้ดีก็สดชื่น ได้ทำนองเดียวกันพระสงฆ์เห็นญาติโยมตั้งอกตั้งใจ ทำตามคำสั่งสอน พยายามประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็ รู้สึกชื่นใจเหมือนกัน เมื่อกี้นี้ก็ให้พรนั่น มันจะมีพร ทั่วไปอายุวโนสุขังพลัง อาตมาว่ามันก็มีปัญหาเหมือนกันในสี่ข้อนี้ อาตมาเลยโดยเฉพาะอายุเนี่ยขอให้มีอายุยืนมันเหมือนกับว่าขอให้เป็นคนแก่นานๆ แต่ตาม ถ้าเอา ในภาคปฏิบัติหรือว่าในแง่การปฏิบัติ ถือว่าอายุ ก็คือผลของอิทธิบาทสี่ ให้ผลคืออายุก็ขอให้ได้อิทธิบาทสี่เริ่มด้วยฉันทะ รู้จักปลูกฝังฉันทะของตัวเองรู้จัก วิธีที่เป็นบุญเป็นกุศลในการ motivate ตัวเอง เพื่อเราได้ข้อนี้แล้วมันจะง่ายขึ้นมาก พอ มีฉันทะมีกุศลและฉันทะธรรมฉันทะ เป็นเครื่องแรงบันดาลใจเป็น motivation และวิริยะความเพียร ก็จะมาเอง พอมีฉันทะมีวิริยะจิตก็มีจิตตะก็คือเป็นชื่อของสมาธิความสงบ แล้วท้ายก็วิมังสาการคอย ทบทวนจาก ข้อคิดข้อสังเกตจากประสบการณ์ในการปฏิบัติคอยปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆไม่ประมาทในผลของการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วหรือ ที่ใช้คำ พูดเมื่อวานนี้คือไม่สันโดษในกุศลธรรมที่ทำได้แล้ว ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสานี่ก็คืออายุ วรรณะความสวยงาม บางคนบอกว่าไม่ต้องอะไรมากทุกวันนี้มีฟิลเตอร์เยอะแยะ ถ่ายรูปแล้ว จัดได้แต่ที่ วรรณะ เอาแต่ความ ผ่องใสเบิกบานหน้าตา เห็นแล้วรู้สึกเป็นบุญ อย่างดู คุณยายหลายท่านนะ ว่าคุณทอสีคุณยายแต๋ว อายุมากจะว่าสวยก็ไม่ใช่สวยแบบจะเป็น นางสาวไทยเป็นนางจักรวาลแต่สวยอีกแบบหนึ่งนะเห็นแล้วแล้วชวนดูแบบดูแล้วมีความสุขดูแล้วรู้สึกเป็นบุญหน้าเป็นบุญ อันนี้ก็วรรณะ วรรณะที่ เห็นหน้ารู้สึกมีความสุข เป็นความงามมันก็เกิดจากความอดทนและความเมตตาสองข้อนี้สำคัญ ว่าถ้าคนไม่มีความอดทนเนี่ยจะสวยเฉพาะเวลาถ่ายรูปที่เขาตั้งใจ แต่ในชีวิตประจำวันนี่ ไม่เท่าไหร่นะ เมตตาก็เหมือนกันเนี่ยเมตตาก็ทำให้ดูผ่องใส เพราะนั้นขอให้มีวรรณะขอให้มีความอดทนก็มีเมตตา สุขขัง ก็คือเราภาคปฏิบัติก็ต้องการให้ได้สัมผัสให้ได้ เนรมิสสุขไม่ใช่สุขทางเนื้อหนัง อันนี้ถ้าสุข ทั่วไปก็ไม่ห้ามแต่พอให้อยู่ในกรอบของศีลห้าแบบไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ที่ต้องการให้ได้มากกว่านั้น คือสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของจิตใจภายใน ที่ปรากฏเมื่อเรากล้าแล้วเราฉลาดเราขยัน ในการปล่อยวางนิวรณ์เป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์เสมอกัน ในการที่จะเข้าถึงด้วย การใช้คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องมือ สุดท้ายพลัง ไม่ใช่พลังร่างกาย แต่หมายถึงพลัง คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพละห้าอินทรีย์ห้า เริ่มต้นที่ศรัทธา ศรัทธานี่สองข้อใหญ่ ศรัทธาความเชื่อมั่นในการกระทำ ว่าเราจะเจริญจะเสื่อม ก็ไม่ได้อยู่ที่ เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้อยู่ที่พระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละอยู่ที่การกระทำอยู่ที่กายกรรมวจีกรรม มโนกรรมของเราเองเชื่อในการกระทำเชื่อในผลการกระทำ สองในเชื่อ ในการปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็นำไปสู่ความเชื่อมั่นในศักยภาพของตน ที่จะ บรรลุธรรม พระพุทธเจ้าบรรลุในฐานะเป็นตัวแทนของมนุษย์พิสูจน์ถึงศักยภาพของมนุษย์ พิสูจน์ว่าการละบาปบำเพ็ญกุศลการชำระจิตใจของตนเป็นสิ่งที่เป็นได้ พุทธองค์ก็ยังตรัสในเรื่องนี้ว่าที่พระตถาคตสอนให้พวกเธอละบาปบำเพ็ญกุศล เพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ถ้าทำไม่ได้พระตถาคตจะไม่สอน นั้นในความเชื่อที่สำคัญที่สุดเชื่อว่าตัวเองทำได้ Yes I can อะไรเงี้ย Yes I can ทำได้และควรทำ นั้นก็ขอ ให้เรามีศรัทธามีศรัทธา ก็เลยทำให้ มันมีโฟกัสคือ หน้าที่ของศรัทธาก็จะทำให้ว่าเวลาที่มัน ไอสิ่งที่เราควรจะศึกษาควรจะเรียนรู้ควรจะใช้เวลามันเยอะแยะไปหมดเลยทางเลือกมันมากขึ้นทุกวันทุกวัน ศรัทธาก็จะทำหน้าที่ทำให้เราก็จะให้เวลาก็จะให้กับเรื่องนี้แหละนี่คือหน้าที่ของศรัทธา เหมือนเรามีเลนส์เรามีกระจกซึ่งสามารถเอาแสงพระอาทิตย์ที่กระจัดกระจายมาอยู่ตรงจุดเดียวก็สามารถเผาอะไรได้มันมีพลังมากเพราะมันเอารูปในจุดเดียว ในศรัทธาก็ทำให้พลังชีวิตพลังเราก็มาอยู่ในจุดเดียว มันจึงกลายไปสู่วิริยะ มันมีวิริยะความเพียรอย่างต่อเนื่องสติไม่ต้องสงสัยสติต่อเนื่องก็เป็นสมาธิสมาธิตั้งมั่น เป็นฐานของปัญญา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี้คือพลัง นั้นก็ขอให้ทุกคนเจริญโดยอายุวันโนสุขังพลังเถิด
หันธรรมยังโอวาทคาถาสาธุกรังทัตถามาเส